คุณชายุทธจิจีวางกูลค่ะจากปลกรุงศรีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรียกแต่ชื่อเล่นลืมชื่อจริงไปแล้ว <laughs> พี่การขาวันนี้ตลาดหุ้น
นึกว่าจะเปลี่ยนชื่อให้ผมแหละ
<laughs> ขออภัยค่ะ วันนี้นันอาจจะเบลอหน่อยเพราะว่าตั้งแต่เช้าไม่ใช่ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานตามข่าวการเมืองจนแบบ หน้ามืดหมดแล้วตอนเนี้ยอะไรยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าตอนเช้าถือว่าชัดเจนเออนั้นนั้นชื่นชมพรรคประชาชนว่าเขารับปากว่าวันนี้จะบอกเร็วก็เร็วจริงเช้าปุ๊บบอกเลยก็คือ
อืม บอกเลย
หนุนฝั่งคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณภูมิธรรมก็ยื่นกฤษฎีกายุบสภานะเอาว่าพี่กัดมองเรื่องนี้ยังไงดีกว่ากับภาพของบรรยากาศการเมืองณขณะนี้
ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าเป็นมุมนี้เนี่ยเหมือน เหมือนประเทศไทยเสียโอกาส ถ้าถ้ามุมมองผมนะฮะ
หรอ
เพราะอะไรครับเพราะว่าคือตอนนี้เนี่ยตัวงบประมาณประจำปีเนี่ยมันผ่านมาแล้ว
อือหือ
ถูกไหมฮะถ้าเรามีรัฐบาล
อือหือ
เข้ามาดำเนินงาน ผมว่ามันทำให้ในเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณพวกเนี้ยมันรันต่อได้
เข้าใจ
ถูกไหมเออแต่ว่าพอมาแบบเนี้ย
อืม
คือพออ่ะฝั่งพรรคประชาชน หนุนคุณอนุทิน นะดูดูเหมือนจะโอเคเนาะมีมีรัฐบาลเข้ามารักษาการเออเข้ามาดำเนินงานแต่ว่าต้องอย่าลืมนะว่า
อืม
เขาโหวตให้เป็นนายกแต่ ฝั่งพรรคประชาชนเขาไม่ได้เข้ามาร่วมรัฐบาล
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมีนโยบายอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย อาจจะลำบากนะในการผ่าน
ปิ่มน้ำกว่าเดิมไหมนะเสียง
<laughs> มันไม่ปิ่มครับเพราะมันร้อยกว่าเสียงเองร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเสียงเองครับมันมันไม่ปิ่มเลยฮะ
อืมมันน้อยเลยใช่ไหม
มันน้อยฮะมันน้อยมาก นะครับถูกไหมฮะคือถ้าเอาครึ่งครึ่งเนี่ยมันก็ต้องประมาณสักสองร้อยหกสิบขึ้นไปอะมันถึงจะ
อืม อืม
เออ อันนี้คือคือผมมองเอ๊ะ คือถ้าเป็นในรูปแบบนี้โอเคแหละมันก็มี มีรัฐบาลเข้ามารักษาแต่ว่า พวกนโยบายพวกอะไรมันมันคงจะ เนาะติดติดขัดขัดอยู่ระดับนึงแหละ
อ่าเข้าใจ อ่ะงบอะออกงบอะมันผ่านเรียบร้อยที่เราบอกว่าตอนแรกไม่ได้เป็นห่วง
ถูกไหมฮะ งบมันผ่านแล้วคือเงินรอเบิกจ่ายมันมาแล้ว
แต่คนทำงานที่จะไปทำให้เงินตัวนี้มันโฟลว์ออกมาตามระบบที่ต้องเป็นเนี่ยมันอาจจะ struggle ถูกไหมอาจจะ
อ่าถูกต้องครับ อ่า
เออ
มันมันยังไงล่ะคือมัน ถูกไหมฮะ
อืมเข้าใจเห็นภาพที่พี่ที่พี่พี่พูดเออในมุมนี้ก็จริง
เอออันนี้อันนี้ประเด็นประเด็นที่หนึ่งเนาะประเด็นที่หนึ่งในในเรื่องของคุณถ้าเกิดเป็นคุณอนุทินขึ้นมา
อืม อืม ค่ะ
นะครับคือถามว่าทำงานได้ไหมทำงานได้เพียงแต่ด้วยคะแนนเสียงที่มันแบบนี้มันก็ โอ้โหเนาะมันก็เหนื่อยอะเหนื่อยมากๆพอสมควร นะครับอันนี้อันแรกอ่ะแต่ก็เป็นอันที่สองนะถ้าเกิดมีการยุบสภา
ค่ะ อืม
อ่า ก็ทำลายชัดเจนนะฮะว่าอ่ะเราจะมีการเลือกตั้งอยู่ก่อนก่อนสิ้นปีอ่ะประมาณเนี้ยก็ประมาณสักอ่ะสามเดือนแล้วกันนะตีเลทๆนิดนึงอ่ะก็ประมาณสักสามเดือน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะอ่ะแล้วสามเดือนเนี้ยหายไปไหนล่ะ
อืม
เออเห็นไหม
overhang อีกอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
มันไม่ถึงกับ overhang เพียงแต่ว่าคือนโยไอ้งบประมาณสำคัญสำคัญเนี่ยมันคงเบิกได้แหละเพียงแต่ว่าไอ้งบประมาณก้อนใหญ่ๆที่มันจะมาเข้ามา กระตุ้นเข้ามาสนับสนุนเรื่องการลงทุนใหญ่ๆเนี่ยผมว่ามัน เนาะมันคงต้องรอ รอไปช่วงหลังเลือกตั้งมากกว่า
โอเคงั้นเราแยกเป็นอย่างนี้ฝั่งโครงสร้างพื้นฐานหรืออะไรที่มันใหญ่ๆบิ๊กๆเนี่ยกลายเป็นว่าอาจจะต้องรอกันไปอีกแต่
ต้องรอใช่
ช่วงเลือกตั้งที่แนนฟังเมื่อกี้มาคือเหมือนกับว่าช่วงเลือกตั้งมันก็จะมีเงินจากพรรคการเมืองเนาะเข้ามาแบบ ทำเรื่องของการหาเสียงหรืออะไรต่างๆแปลว่าพวกที่มัน
ครับ
อะอย่างเงี้ยอย่างค้าปลีกที่เราเห็นเลยเนี่ยมันก็ขึ้นมารอเรียบร้อยแหละก็แปลว่า
ครับใช่ ครับ
เราควรจะดูหุ้นตามไทม์ไลน์แล้วละกันถูกไหมตอนนี้เราเห็นภาพแล้วแหละว่าไอ้เรื่องใหญ่อาจจะต้องรอก่อนรอจังหวะ
ครับ
แล้วก็ดูด้วยว่าใครได้อีกนโยบายเป็นไงอีก
อ่า ถูกต้อง
<laughs>
ก็คือเรื่องโครงการใหญ่เนี่ยผมคิดว่าช่วงสี่เดือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็แล้วแต่เป็นช่วง
เออ
ช่วง ช่วงเวลาที่มันเหมือนเว้นวรรคอะ
อืม
โครงการใหญ่ๆผมคิดว่าคงจะอนุมัติน้อยอะ
เข้าใจ
นะฮะเพราะว่า ฝั่งฝั่งคุณอนุทินเข้ามาก็เสียงไม่ได้เยอะถูกไหมฮะเสียงร้อยห้าสิบหกสิบเสียงก็ไม่ได้เยอะ
อือหือ
นะครับแล้วก็ทางพรรคประชาชนเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาโหวตให้แต่ว่าถ้าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทำให้คุณ
อืม
อ่านโยบายเกี่ยวกับทำให้คุณได้คะแนนเสียงข้างมากในอนาคตเขาไม่ให้นะ ถูกไหมมันมีเงื่อนไขไหมเพราะนั้นเนี่ยไอ้พวกโปรเจกต์ใหญ่ๆผมถามว่ามันจะอนุมัติได้นะในช่วงนั้น
ยากเลยอ่ะ
เออเห็นไหมมันมีเงื่อนไขของมันอยู่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ผมว่ามันก็เหนื่อยอะนะครับแต่ถ้าเป็นยุบสภาอันนี้ชัดเจนเลยมันก็เว้นวรรคเลยฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงตรงเนี้ยสามสี่เดือนช่วงตรงเนี้ยผมเลยมองว่าเออมันก็ มันเป็นช่วง อดทนรอมากกว่านะเออไม่ได้ถึงกับแบบเป็นหลุมอากาศหรืออะไรแต่ว่ามันต้องอดทนรออ่าเลือกตั้ง
อือหือ
รัฐบาลชุดไหนเข้ามาพรรคร่วมไหนอะไรเงี้ยมันก็คงจะต้องติดตามกันตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะแต่แต่ทีนี้อยากให้ทุนมองงี้นะครับถึงแม้ว่าจะมองเอ้ยช่วงนี้เป็นวรรคประมาณสี่เดือนเนาะอาจถึงครึ่งปีอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสี่เดือนถึงครึ่งปีแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยช่วงก่อนการเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีเม็ดเงินเข้ามาอย่างที่ที่แนนบอกไว้
ค่ะ ค่ะ
นะเออซึ่งวันนี้เขารอเขาเล่นรอเรียบร้อยแล้ว เรียกว่ามาทั้งกลุ่มเลยไม่ว่าจะค้าปลีกปีกแบบ
อืม
ขนมขบเคี้ยวหรือจะปีกแบบวัสดุก่อสร้างอะไรมากันครบครบเซตเรียบร้อยแล้ว <laughs> ใช่เพราะว่าเขาเล็งเห็นนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคุณอนุทินหรือจะฝั่ง
เพราะว่าเงินมันจะไปที่ประชาชนแบบแบบเร็วถูกไหมอืม
อ่า เพื่อไทยยุบสภาอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะเดินไทม์ไลน์ไปสู่การเลือกตั้ง
อืมอืม อือหือโอเค
อ่า เพราะนั้น เพราะงั้นการย่อลงมาเนี่ยทางกรุงศรีเรามองเป็นจังหวะในการซื้อสะสมนะ
อือหือแต่วันนี้ดัชนีตอนเช้าก็
อ่า
ดูเหมือนจะเป็นทางบวกอยู่นะ
บวกขึ้นมาใช่แต่บวกเข้ามาผมว่ามันเฉพาะกลุ่มนะเฉพาะกลุ่มเออส่วนใหญ่ก็ค้าปลีกนี่แหละส่วนใหญ่ค้าปลีกแล้วก็
ค่ะ พี่เดลมาไหมพี่เดลก็มา
อ่าใช่พี่เดลก็ขึ้นมาสามบาทอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ดัชนีดูดีขึ้น
ค่ะอ่ะถ้างั้น
แต่จริงๆต้องบอกว่าพี่เดลนี่ตัวแม่เขาลงนะ ใครที่จะเล่นต้องต้องติดตามตัวแม่เขาที่ไต้หวันนิดนึงเนาะอืม
เออมันก็อิงมันก็ล้อๆกันเหมือนกันแหละนะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างนั้นดูดัชนีตลาดหุ้นไทยกันหน่อยพี่ภาพที่เราคุยกันว่ามันอาจจะเกิดแบบความช้าในการแบบเบิกจ่ายงบประมาณไปทำโครงการใหญ่ๆอะไรต่างๆอันนี้เป็นอาจจะเป็นภาพระยะเอ่อสามสี่ถึงหกเดือนแล้วกันแต่ณขณะเนี้ยณณตอนเนี้ยที่อยู่ในกำลังนัวกันอยู่ตอนเนี้ยค่ะมันมันมีกรอบอยู่ประมาณเท่าไหร่คะในรับแนวต้าน
อืมครับ ครับ อืม ก็ตรงนี้จริงๆอ่ะมันเบรกมันเบรกโซนตรงนี้ขึ้นมาแล้ว จริงๆเมื่อวานนี้มันยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเนาะ ตัวเนี้ย
อืม
เอ้แต่ว่าเนี้ยวันเนี้ยมันเบรกมาแล้ว อันนี้ถือว่าดูดีเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าตัว SET Index เนี่ยยังยืนตัวตัวเบรกกรอบตรงเนี้ยหนึ่งสองห้าศูนย์ตรงนี้ได้ก็ถือว่ายังโอเคนะ
อืม
เออไม่ได้มีอะไรนะครับก็น่าจะขึ้นไปทดสอบบริเวณโซนนี้ได้
อืม
นะครับประมาณสักหนึ่งสอง หนึ่งสองเจ็ดศูนย์อ่ะนะครับแล้วก็ high เดิมประมาณหนึ่งสองแปดห้า step ถัดไป
อือหือ
อ่า อันนี้กรณีที่ยืนหนึ่งสองห้าศูนย์ได้นะ
โอเคแล้วทางทางล่างอะคะพี่เราต้องระวังช่วงไหนไหม
อ่า ทางล่างสมมุติว่ายืนไม่ได้หนึ่งสองห้าศูนย์เนี่ยสมมุติว่ายืนไม่ได้นะครับมันก็จะกลายเป็นว่าตัวตัว index เนี่ยไหลกลับลงมา ปึ๊บแล้วก็จะมาสวิงอยู่ในกรอบนี้แทน
อืม
อ่าเพราะนั้นกรอบล่างคือหนึ่งสองห้าศูนย์เลยครับต้องยืนให้ได้
โอเค
เพื่อไปลุ้น step สอง step ถัดไป
แต่ดูขาล่างแล้วเนี่ยไอ้ด้านล่างนี่มันมีหนึ่งสองสามศูนย์ที่ที่ยันไว้อยู่นะ
อ่าใช่ใช่ตรงนี้หนึ่งสองสามศูนย์
อ่า อ่ะเอาเป็นว่ากรอบที่ให้นะขนาดนี้อาจจะไม่ได้กว้างมากแต่ว่า เช้าวันนี้แล้วกันถ้าเราไปดูจากฝั่งของทีเฟกประกอบด้วยก็อาจจะออกเป็นแนวว่ากลุ่มหุ้นใหญ่ๆบวกขึ้นมารับข่าวเล็กๆดังนั้นใครที่จะลงทุนวันนี้กลยุทธ์ก็คือ
ใช่
trading ใช่ไหมคะ
ใช่ช่วงนี้ยังมองเป็นเรื่องของการ trading อยู่ นะครับจริงๆสัปดาห์ที่แล้วเราติดค้างกันอยู่นะครับก็คือเรื่องของตัว
อืม ค่ะ
indicator เอ็ม เอ ซี ดี
อืม
เออเห็นไหมว่าตอนนี้เนี่ย มันยังไม่ได้ตัด ไม่ได้ตัดตัวตัวสีเหลืองเนี่ยเป็น เอ็ม เอ ซี ดี เนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ดูสีเหลืองตัวเนี้ย
อืม
เอ็ม เอ ซี ดี ส่วนสีฟ้าตัวเนี้ยจะเป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้น signal เนาะมันจะมีสองเส้นไปคู่กัน
ค่ะ
อ่าคือพอสีเหลืองมันตัดลงอย่างเงี้ยมันจะอ่าพอตัดลงมาเนี่ยมันจะเกิดเป็นสัญญาณขายในในเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี
อืมหือ
อ่าอันนี้ตามตามตำราเลยนะฮะ
ค่ะ
เอ็ม เอ ซี ดี ตัดสัญญาณลงมาเป็นสัญญาณขายซึ่งตอนนี้
อืม
ถามว่ามันตัดขึ้นไปได้ยังฮะ
ยัง
ยังอ่าเพราะนั้นยังเกิดสัญญาณขายก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเขายังมองเป็นขายอยู่นะถึงแม้วันนี้
อืม
เนี่ยช่วงนี้ลองสังเกตดูฮะช่วงเนี้ยเด้งขึ้นมานะเนี่ยสามวันแล้วนะแต่ตัวเนี้ยไม่ค่อยขึ้นเลย
อือหือ อืมมันบอกอะไรคะ
ทีนี้คำถามเชื่อได้หรอ
เชื่อได้เหรอว่ามันจะขึ้นจริงหรือว่าเชื่อได้เหรอว่าสัญญาณ
เชื่อเชื่อได้หรอว่าอ้าวเจอสัญญาณขายแล้วแล้วทำไมต้องไม่ขึ้นล่ะ
เออ
เออเนาะเพราะว่าพวกพวกสัญญาณพวกนี้มันก็มีผิดผิดถูกถูกของมันแหละนะตามตามถูกไหมอ่ะทีนี้ผมจะย้อนหลังให้ดูอันนี้เกิดอันนี้เกิดสัญญาณขายอยู่เนาะโอเคเนาะ
อ่า ค่ะ อืมค่ะ
อ่ะทีนี้ผมย้อนหลังให้ดู
backtest กันหน่อยว่าที่ผ่านมามันเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนนะ
ถูกต้องมันมันมันต้องมันต้องอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าเราจะไปอยู่ดีๆมาเชื่อเขาเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่าเราจะรู้ได้ไงว่าความเชื่อความน่าเชื่อถือของเขาเนี่ยมากน้อยขนาดไหน
โอเค
นะครับอ่ะโอเคอันนี้ย้อนประมาณสักปีหนึ่งก็แล้วกัน
อืม
อ่ะประมาณปีหนึ่งอ่ะโอเคอันนี้ตัดลงเนาะ
ค่ะ
ตัดลงเขาให้ขายถูกไหมฮะ
อือหืออ่าอันนี้ถูก
อ่ะตัดลงให้ขายลงไหม
ตรงเลยตรง
ลงนะฮะลงยาวๆมาเลย
อืม
อ่ะตรงนี้กัดขึ้นซื้อ
อ่าโอเค
อ่ะตรงนี้อาจจะฟอลนิดๆตรงนี้อาจจะฟอลนิดๆตรงนี้ถือว่าผิด
อ่าอ่า ค่ะ อือหือ
แต่อันนี้ถูก
อือหือ
อ่ะแต่พอพอตัดลงอันนี้ปุ๊บก็ไหลต่อเห็นไหมครับ
อ่าฮะ
อ่ะพอมาตัดขึ้นซื้อตรงนี้อ่ะตรงนี้อาจจะฟ้องนิดๆอ่ะเพราะมันขึ้นนิดเดียว
อือหือ ค่ะ
นะแต่ว่าพอตัดลงอันนี้ก็ลงต่อถูกไหมฮะอ่ะพอตัดขึ้นรอบนี้ปุ๊บขึ้นต่ออันนี้รอบนี้ถูกพอตัดลงรอบนี้เป็นไงฮะ
อืม มา
ลง
ลงมาเลย
รอบนี้ขึ้นเพราะนั้นดูแล้วเอ๊ะ
เฮ้ย
ถูกมากกว่าผิดหรือผิดมากกว่าถูก
ส่วนใหญ่ถูกมากกว่านะ
เออเห็นไหมส่วนใหญ่ถูกแต่มีผิดครับไม่ได้บอกไม่ไม่ไม่บอกว่าผิดเอ้ยไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าถูกหมดเพราะโอ้โหถ้าถูกหมดทุกคนใช้หมดก็รวยกันหมดอ่ะถูกไหมแต่ว่าส่วนใหญ่เราดูเฮ้ยถูกนี่เนี่ยเจ็ดแปดครั้งที่มาเนี่ยเฮ้ยถูกประมาณสักหกครั้งเลยนะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
เออเพราะนั้นรอบนี้ถามว่าเออเนี่ยสัญญาณที่ที่ที่เราคุยกันมาเนี่ยเราก็คงยังต้องให้น้ำหนักเขานะ
อือหือ
ถูกไม่ถูก
ค่ะ
เอออันนี้ไม่ได้แบบไม่ได้พูดแบบไบแอสนะเราพูดด้วยเครื่องมือกัน
ตอนนี้มัน
ชัดๆเลยแล้วก็
อืม
test ย้อนหลังให้คุณดูประมาณหนึ่งปีเนี่ยมันมีผิดครับไม่ได้บอกไม่ผิดแต่ว่าส่วนใหญ่ถูก
โอเค
เพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับรอบนี้เนี่ยถ้ามันยังไม่ได้ เด้งปุ๊บกลับขึ้นมาแบบนี้ผมว่าเราก็ยังต้องเล่น trading แหละ
อืม คราว
แต่นี้ด้วยเหตุและผล
ได้คราวนี้อีกอย่างที่อยากดูคือตัวของโฟลต่างชาติเองพอเห็นภาพนี้เขาน่าจะรอจังหวะแล้วหรอมั้งเพราะว่าเขารู้แล้วว่ายังไงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือการเลือกตั้งแน่นอน
อืม ใช่เพราะว่าเท่าที่ดูโฟเนี่ยอันนี้ห้าวันย้อนหลังอันนี้ฝรั่ง
อืม
เราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะออกไปทางขายนะ
ค่ะ
เออฝั่งซื้อมีบ้างแต่แบบโอ้โหซื้อหยุมหยิมมากสามร้อยห้าสิบเอ็ดล้าน
คือน้อยมาก อืมอืม
หยุมหยิมมากส่วนใหญ่ออกไปทางขาย
ค่ะ
เออถ้าดูแบบนี้ก็คิดว่าโฟก็น่าจะเลือก เลือกเลือกชะลอมากกว่านะครับแล้วก็ตั้ง
จะขายอยู่
อ่า ตั้งแต่ต้นปีมาตั้งแต่ต้นปีมายังลบอยู่แปดหมื่น
อือหือ
น่าจะเลือกเป็นชะลอมากกว่าเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วก็ติดลบนะมีแค่เดือนเดียวเองเนาะที่เดือนที่เราขึ้นมาแรงๆเนี่ย
อือหือ
บวกหมื่นหกอ่าเดือนที่แล้วสิงหาคมลบ
มีเน็ตบายอยู่เดือนเดียว
ลบสองหมื่นหนึ่ง
เออ
นอกนั้นก็ลบหมดเนาะ
ครึ่งปีแรกเหนื่อยจริงๆนะ
เออนะครับเพราะนั้น
เออ
โอเคแหละ ผมว่า SET เด้งดีไหมดีครับไม่ได้บอกว่าไม่ไม่ไม่อยากให้อยากให้เด้งครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
มันเด้งขึ้นมาด้วยด้วยอะไรที่มันยังไม่ ไม่ชัดเจนนะเหมือนกับว่ามันยังมี
อืม
lag time ที่เราจะต้อง ถูกยืดระยะเวลาของการกระตุ้นเศรษฐกิจพวกนี้ออกไปมันแน่นอนมันก็คงจะต้องกระทบแหละกับกับในเรื่องของตัวประมาณการตัว SET Index นะครับ
ค่ะ ได้ คราวนี้ขอดู mai หน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะดัชนี
เอ็ม เอ ไอ ตอนนี้เป็นลักษณะสวิงแล้วออกข้างเลยตัวนี้ออกข้างครับอืมก็
อืม
น่าจะวนเวียนเวียนเวียนอยู่ในกรอบนี้แหละ
หุ้นเล็กหุ้นน้อยช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยขยับกันมากเท่าไหร่นะพี่
นะ ใช่ ครับส่วนใหญ่ก็คงจะไปเน้นตัวที่มันอิงอยู่กับการบริโภคหรือไฟแนนซ์อะไรพวกเนี้ยที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของ
อืม
การเลือกตั้งอะไรเงี้ยนะครับ
อืม โอเคค่ะ
อืม
งั้นขออนุญาตเข้าคำถามคุณผู้ชมเนาะมีถามกันเป็นตัวใหญ่ๆมาเลยแหละ
ครับ
มี Advance ค่ะ Advance เหมือนเมื่อกี้นั่นดูสามร้อยกว่าๆแล้วนะ
Advance นะฮะ
อุ้ยลงลงมาแล้วเหรอโอ้แป๊บเดียวเอง
Advance ก็ไม่ค่อยลงเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าถ้าจะเล่นผมว่า
อืม
ควรจะไปรอโซนล่างดีกว่านะครับประมาณสัก
อืม
สองเก้าสอง สองเก้าสี่ดีกว่า นะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมนะว่าคุณมาซื้อตรงเนี้ย คนที่ได้ เอ็กซ์ ดี ตรงเนี้ยเขายิ้มยิ้มเลยนะ ตรงนี้เอ็กซ์
ค่ะ
ดี
อืม
เออ เขาเขาตรงเนี้ยเขากำไรทุกราคานะ กำไร เอ็กซ์ ดี ด้วยแล้วก็ได้ได้กำไรหุ้นด้วยเออเพราะนั้นคุณก็ต้องต่อรองนิดนึงอ่ะ
อืม อืม
ต้องต่อรองนิดนึงนะฮะไอ้เพราะนั้นผมว่ารอนะ
อืม
ประมาณสักสองเก้า
อ๋อ
สองเก้าสาม สองเก้าสองถึงสองเก้าสี่อ่ะประมาณนี้
โอเคค่ะ เพราะเมื่อเช้าที่เปิดตลาดมาเห็นสามร้อยหนึ่งบาทนะ
โอ้ อ่ามีมีมีขึ้นไปช่วงหนึ่งแล้วก็ย่อลง
อืม อ่ะโอเคแปลว่าเรารออีกหน่อยต่อรองเขาหน่อยละกันเพราะว่าคนที่เขาได้ไปก่อนเขา
อ่า
เขาได้ไปเยอะหน่อยเขาได้ เอ็กซ์ ดี บวกกับฐานซื้อต่ำด้วย
เออใช่เราเหมือนว่าเออเราพอรู้ต้นทุนแล้วเราก็รอรอนิดนึงแล้วกันอะไรเงี้ย
อืม โอเคเพื่อนเขาคะทูเป็นไงบ้างคะ
ตัววันนี้ไม่ค่อยดีนะฮะลง แอบแต่ว่าลงก็ ก็ให้มาดูตรงบริเวณเส้นแนวรับพวกนี้ก็แล้วกันนะประมาณสัก
อืม
สิบเอ็ดจุดสอง แล้วกันนะครับ
เจ็ดจุดสองยังพอเข้าไปเก็บได้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ยังเล่นยังเล่นได้ยังเล่นได้
โอเคแต่ทูนี่ถือยาวไม่ไม่ค่อยได้นะพี่มันมันมันสวิงแบบ trading มากๆมานานแล้วอะ
อ๋อ ถ้าเป็นทูเนี่ยอาจจะต้องเป็นรูปของการซื้อถือรอรอบมากกว่า
อืม
เออส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอ่ะถ้าถ้าถ้าเราดูในแท่งเทียนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่นิสัยไม่ค่อยดี นะฮะ
<laughs> หมายถึงกราฟนะคะ
เขียววันหนึ่งปุ๊บแดง
อ่าฮะ
เขียววันหนึ่งปุ๊บแดงเขียววันหนึ่ง่ปุ๊บแดงเมื่อวานเขียววันนี้แดง
ใช จริงจริงจริง
นิสัยไม่ค่อยดี นะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่น trading ตัวนี้ก็ ต้องอืมต้องรอรอบนิดนึงนะ
โอเค แต่ก็
เออแต่ถ้าเรื่องพื้นฐานโอเคนะฮะ
เข้าเข้าออกออกอ่ะ
เรื่องพื้นฐานโอเค
อือหือจริงๆก็แก้ปัญหาเรื่องพวกอะไรนะพรีเมียร์ลีกอะไรต่างๆไปไปเก็บไปหมดแล้วมั้งข่าวต่าง
เออเพราะว่าตัวพื้นฐาน ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะเพราะว่าตอนนี้เขาก็คงจะปรับเรื่องของรายรายกงรายการหรือว่าตัว อ่ารายการใหม่ๆที่เข้ามาเพิ่มเติมเขาไปเรียบร้อยแล้วแหละ
ๆโอเค เอ่อโอ้ตัวนี้ดีค่ะอยากรู้เหมือนกัน
เอ
ซี พี โอ ค่ะ
ซี พี โอ วันนี้ขึ้นแรงเนี่ย อ่าวันนี้ขึ้นแรงแล้ว ก็ไปดูแนวต้านประมาณโซน high เดิมเนาะสี่สิบแปดบาท อ่าโซนถ้าถือต่อนะก็เป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์ในเรื่องของตัว ตัวเลือกตั้งแหละ ตีมเลือกตั้ง
ถามอันนี้ดีกว่า ซี พี โอ อ่ะมันมีช่วงหนึ่งที่คนไปเก็บนะคิดว่าคนติดอยู่เยอะด้วยประมาณห้าสิบบาทมีโอกาสไหมคะที่รอบนี้จะไปเห็นเลขห้าอีกรอบหนึ่ง
จะเห็นเลขห้าเหรอครับจริงๆถ้าโมเมนตัมของตัวงบเขาไม่แย่เลยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูงบนิดนึง
อืม อืม
งบของเขาเนี่ยออกมาถือว่าค่อนข้างดีนะฮะไม่ได้แย่เนี่ย คิว สอง หกพันเจ็ดร้อย ก็ดีขึ้นปีจากปีละ หกพันสองร้อย
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะ drop ลง คิว ออน คิว เพราะ Q คิว หนึ่ง เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีพวก season ของพวกนักท่องเที่ยวเข้ามา
อืม
เออมันก็เลยทำให้ยอดขายเนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่า ซี พี โอ บอก ซี พี โอ แต่ว่า มันมีส่วนหนึ่งเนี่ยมันมียอดขายจากพวกนักท่องเที่ยวคนที่เข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จับจ่ายใช้สอยเออเพราะนั้นตรงนี้มันจะบวกเข้าไปด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นโดยรวมก็ไม่ได้แย่อะไรนะ หกพันเจ็ดร้อย drop ลงบ้างแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะแต่ว่าราคาหุ้นไม่ค่อยไปไหน
อืม อืม
เออเพราะนั้นถามว่า
มีโอกาสให้คนห้าห้าสิบลงจากดอยมาบ้างไหมคะ
มีถึงห้าสิบไหมผมว่าถ้ามองระยะ กลางๆถึงยาวเนี่ยมีมีได้ลุ้นมีได้ลุ้น
อืม
อ่าเพียงแต่ว่า ตัวนี้ก็ต้องบอกเป็นตัวหนึ่งที่มันไม่ได้เป็นลักษณะของการ trading คือ
อืม
มามาไปไปอ่ะเหมือนเหมือนทูกี้นี้เลยนะฮะเจ้าเขาเรียกอะไร เป็นพี่น้องเครือญาติกัน <laughs> หุ้นเครือญาติกัน
หมายถึงกราฟนะหมายถึงกราฟนะดูกราฟนะ
นะฮะเพราะ อ่าเพราะนั้น เขาเรียกอะไร โมเมนตัมของการเก็งกำไรมันจะยากนิดนึงเนาะมันก็อาจจะต้องซื้อถือๆหน่อย
โอเค อ่ะใครติดอยู่ก็รอจังหวะก่อนละกันหรือว่าเป็นจังหวะถั่วไหมคะเป็นจังหวะถั่วได้ไหมเออ
ถูได้ถูได้อ่ะตอนนี้ก็ราคาหุ้นก็เด้งขึ้นมายืนเหนือ ตัวเส้นห้าสิบวันละเป็นระยะกลางก็ถือว่าถัวเฉลี่ยได้ใช้ติดสูงๆอยู่ก็ดูจังหวะย่อๆมาสักสี่สิบหกก็ดูได้ก็ดูจังหวะถัวได้
อืม ค่ะขออีกสองตัวนะ ซี อาร์ ซี ค่ะ เหมือนจะมาเหมือนกันไหมนะอ่ะมาเหมือนกันลอยๆมา
อืมซีอาร์ซี มาค่อนข้างดีแล้วนะอันนี้ผ่าน break high เดิมขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
อือหือ
break high ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ลุ้นไปต่อนะผมว่าลุ้นไปต่อก็ไปดู high เดิม ยี่สิบสี่จุดสอง นะครับแล้วก็แถวเส้นสองร้อยวันละประมาณ ยี่สิบสี่จุดแปด
อือหือ
อ่าใครมีอยู่ถือต่อ นะครับส่วนใครยังไม่มีก็อาจจะรอจังหวะย่อลงนิดนึงก็แล้วกัน นะครับก็เบื้องต้นดูประมาณสักยี่สิบสาม
ค่ะ
ยี่สิบสาม สองแล้วกันนะครับ
อืมค่ะ พี ที ที อี พี ค่ะ
ปสผปตทสผวันนี้อาจจะดูนิ่งๆนิดนึงนะแต่ว่าโดยรวมของน้ำมัน ยังเป็นภาพของการเด้งขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้า ไม่ย่อหลุดโซนเนี้ยประมาณหนึ่งหนึ่งสี่ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะเก็บเก็บตอนนี้เลยได้ไหมหนึ่งหนึ่งหกเนี่ย
หนึ่งหนึ่งหกก็ตรงนี้บางส่วนก็ได้ บางส่วนก็ได้แล้วก็อีกไม้หนึ่งก็ไปรอแถวหนึ่งหนึ่งสี่ตรงโซนเส้นค่าเฉลี่ยตัวเนี้ย
อ่า ค่ะ ค่ะขออีกสักตัวสุดท้ายค่ะธนาคาร เอส ซี บี ค่ะ
เอส ซี บี เอส ซี บี เป็นช่วงพักฐานนะฮะตอนนี้น่าจะเป็นลักษณะของการพักตัวลงมาแบบนี้ แอบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นเนี่ยก็รอย่อนิดนึงแล้วกันนะครับประมาณสักหนึ่งสองหกแล้วกันหนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ดแล้วกันนะส่วนแนวต้านก็หนึ่งสามศูนย์ โดยภาพรวมก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นใหญ่แต่ระยะสั้นๆเนี่ยมีมีภาพการพักตัวนะครับ
อือหือก็จะเห็นหลายๆตัวแบบย่อมาใกล้จุดที่เราจะรับได้เหมือนกันนะในช่วงนี้
ใช่ใช่ เพียงแต่ว่าต้องต้องเรียนอย่างนี้นะว่าวันนี้มันบวกมาสิบจุดเนาะเพราะนั้นต้องดูจังหวะดีๆแล้วกันนะเพราะว่า
อือหือ
คือวันนี้อาจจะ ผมไม่รู้แหละว่าข่าวดีเขามองดีหรือว่ามาเก็งกำไรในในหุ้นบางกลุ่มที่มันได้ประโยชน์ในเรื่องเลือกตั้งนะครับแต่ว่ามันก็มีบางกลุ่มที่ที่อาจจะมอง
อืมอืม
ถูกแหลกทางที่มันเว้นวรรคไปตรงเนี้ยมันมันอาจจะโดนกดดันนะเพราะนั้นนักลงทุนต้องพิจารณาดีๆนะครับช่วงนี้นะครับ
ค่ะ อืม โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะพี่การ์ด
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ